แฟนคลับณนนท์เข้ามาหรือเปล่านะคะ ขอโทษด้วยที่ เหยียบเท้าณนนท์ ที่เหยียบเท้าณนนท์ไปนะคะ ก็ ขออภัยด้วยจริงๆ ได้อีกครับผม แน่นอนครับผม ถึงจะไม่มีเวลานอน แต่มีเวลาเนียนครับผม ผมทำได้ ผมเก็บความลับเก่งครับผม ผมก็โป๊แค่บางเรื่องเท่านั้นแหละ เรื่องงานผมไม่เคยโป๊นะ 4EVE เอาเวลาไหนไปนอนกันคะงาน <laughs> น่าสิคะทุกคนรับได้อีก เดี๋ยวทุกคนก็ได้ว่า มีอะไรให้เซอร์ไพรส์เรื่อยๆ ถ้าคุณคิด ว่าฉันพัก ในตารางที่ว่างนั้นจริงแท้กี่เปอร์เซ็นต์ <laughs> ดีใจค่ะ ดีใจ ดีใจ ที่มาของโจลา แล้วคือแบบวันนี้แบบ เข้าแท็กแบบช้ามาก ไม่รู้เรื่องเลยว่าแบบปล่อยแล้วอะไรเงี้ยแบบทำงานแล้วก็รีบแบบ เอาแบบเราเพิ่งรู้ได้จับโทรศัพท์ก็อ้อทุกคนเห็นหมดแล้ว ก็ดีใจค่ะ ดีใจ มีพี่ลาบนะ มีพี่ลาบอะไรก่อน หมดแล้ว งานหมดแล้ว อุ้ยไม่อยากลบคิ้วเลยอะลบแล้วแบบมันไม่เหลือ เหลือคิ้วไว้หน่อยละกัน กินข้าวยังกินหรือยังนะจำไม่ได้ เอาจริงว่าแต่ไม่ค่อยหิวไม่น่ากินแล้วล่ะค่ะวันนี้ มีแผนย้อมผมน้ำเงินวันไหน วันที่ว่าง <laughs> วันที่ว่าง วันที่แบบช่วงที่ไม่มีงานแล้วก็อาจจะย้อมอยากกลับไปย้อมผมน้ำเงินเหมือนกัน พี่เตยเราเมื่อไหร่เนี่ย เราจะไลฟ์กันถึงประมาณ40อีก5นาที อีก5นาทีแล้วกัน แล้วเดี๋ยวหนูจะไปอาบน้ำนอนละ เพราะว่าเดี๋ยวตื่นเช้า เพราะเราตื่นเช้าเราก็จะนอย ถ้าเราไม่ได้นอนดังนั้นเราก็จะ รีบนอนหน่อย อุ้ยคือลบคิ้วแล้วมันไม่มีคิ้วเลยอะนอยอะไม่อยากให้ทุกคนเห็นว่าเรา ลบหางคิ้วออกกึ๊ก <gasps> ไม่เหลือแล้ว5นาทีจริง เพราะว่าวันนี้แบบตั้งแต่เช้า ก็เลยแบบง่วง นกที่ตื่นเช้าคือนกที่ง่วงค่ะ ยังไม่ได้ให้ข้าวบอบอบเลย พี่จืด <laughs> ถ้าพี่อ่านเม้นหนูจะ hot to hot 4รอบได้เลย hot to hot ด้วยถ่ายลง TikTok ด้วยนะลูก ลดมากเก่งมาก ฟิล์มรู้เรื่องซีรีส์ไหมรู้ มันต้องเขียนลงในตารางงานอยู่แล้วเรารู้งานของทุกคนยกเว้นโจลานั่นแหละ <laughs> น้อยอะอย่าน้อย เสื้อสวยมากบอกไปกัดทีจำไม่ได้ค่ะซื้อนานแล้ว มีใครบ้างตอนนี้มีคนที่ คอย support อยู่นะ support ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ ดูใต้ตาดิ คิดถึงโจลา ถ้ามีไปรอข้ามกำแพงน่าจะมีโจลาแต่ตอนนี้ ยังลาไม่ได้ใครไม่ให้ลาแหละ พี่จืดบอสลาไม่ได้เจอบอสเลย เจอเมื่อวานแบบ ตื่นเต้นนะทุกคนหนูไม่รู้จะทำได้ดีไหมแต่ว่าก็ อยากให้ทุกคนชื่นชอบนะคะหนูตื่นเต้นจังหนูไม่เคยมาพูดอะไรอย่างนี้เลยปกติฝากแต่เพลง แกเนียนไว้อีกกี่เรื่องครับเนี่ยพี่จืด แกมานักสืบโซเชียลอยู่แล้วแต่แกอะมาขุดเราเรื่องนี้ไม่ได้หรอก เราจะ spoil แค่ว่าเราอะทำงานทุกวัน เราทำงานทุกวันแบบของจริง เราไม่ได้โกหก ฟิล์มทำงานทุกวันของจริง ของจริงเลย ฉันน้อยมากนะแต่ไม่เป็นไรค่ะเราทำได้หนึ่งวันเราวิ่ง 2-3 งานได้เห็นไหม เห็นไหม <gasps> พี่ส้มสวัสดีค่ะ พี่ส้มมารีเข้ามาดูด้วย มีความลับอะไรอีกบอกมาเลยนะเราไม่บอกหรอก เดี๋ยวเราจะไปแล้วอีก2 นาทีดังนั้นเราจะ ค่ะทุกคนก็ฝากซีรีส์ของ ที่โจเล่นกับพี่ออฟด้วยนะคะ แล้วก็มีพี่ แสดงอีกหลายคนมากแบบหนูตื่นเต้นมากอะหนูแบบ น่าจะประสบการณ์ด้านการแบบ การแสดงน้อยสุดแล้วในเรื่องดังนั้นก็ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปอาบน้ำนอนแหละเพราะว่า รู้แล้วเดี๋ยวกินยาโอเค ก็ ค่ะ โอเค อีก1 นาที <laughs> สุดท้ายนี้ก็ฝาก Hot to Hot ด้วยนะคะ แล้วก็ฝาก มายเพิ่งปล่อยเพลงอะไรกับพี่ดีเจลาด ปล่อยเพลงประกอบอนงก็สามารถไปฟังได้ด้วย แล้วก็ฝากผลงานของ4EVE ทุกคนด้วย แล้วก็ฝาก ภาพยนตร์ซีรีส์ของหนูด้วย หนูก็จะทำให้เต็มที่ เจออีกแน่นอนบอกเลย เดี๋ยวเจอเดี๋ยวตกใจอีก ทุกคนลองเอามาเขียนเลย เนี่ย ตารางงาน1 เดือนเนี่ย เอ้า อันนี้ปล่อยไปถ่ายตอนไหนนะอ้าวบางทีเราเล่นงานเฟสก่อนเราอ้าวเราก็วิ่งไปทำงานอื่น เอ้ย เห็นไหม ทุกคนไม่รู้หรอก เราทำอะไรบ้างแต่ละวันบางทีทุกคนบ่นแบบ หายไปไหนกันลูกคิดถึงทำงานไม่ได้ไปไหนหรอกทำงานนี่แหละขอทำงานในสตูบ้าง เจอหน้าทุกคนทุกวันเลย งานเยอะมากละครเวทีภาพยนตร์ซีรีส์เพลง แต่ดีค่ะ หนูไม่บ่นหนูตั้งอยากทำงาน พี่จีสวัสดี พี่จีสวัสดีครับ เอ้ย พี่จีมาเราแบบ เราทักทายหน่อย ไม่มาชัวร์ อยากเห็นพี่โจเป็น director ตาย ไม่ขึ้นมาเฮ้ย
สวัสดีครับท่านโกโจ
เฮ้ย ว่างเหรอ ไม่คิดว่าจะขึ้นเลยอะ
อยู่รัสเซีย
หา
อยู่รัสเซียให้ดูวิว
เอาดีๆ
จริง
เดี๋ยวแล้วพี่ต้องกลับมาอนงไม่ใช่หรอ กลับมาเมื่อไหร่เนี่ย
ไปวันกลับรอบกลับไปวันที่ฉายรอบสื่อเลย
ได้ คนดูเยอะเพราะพี่อีกแล้ว หนูมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย ลบหน้าถือว้าวกี่โมงอะ
ตอนนี้ 6:40แต่ว่าพระอาทิตย์ตก3 ทุ่ม
เชี่ย โอ้ยพูดคำหยาบ
จะ enjoy อากาศเย็น
เฮ้ยดีดี ดีดี ดีดี
ไป แล้วไปแล้ว แวะมา say hello ท่านโกโจ
เฮ้ย โปรโมทอนงก่อนอย่าเพิ่งไป
นี่ไง ชื่อโจเหมือนกันเลยอ่ะโจกับโจริน
เฮ้ย เฮ้ย เราคนที่โจมหน้าตาดีอยู่แล้ว ครับ
enjoy ราตรีสวัสดิ์
ราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบาย
เฮ้ยเราเจอกัน29ใช่ปะ
ครับ เจอกัน ไปคุยกันพี่บ๊ายบาย
อ้าว นี่เป็นครั้งแรกที่พี่เคยร่วมไลฟ์ใน IG เลยพี่ไม่รู้ว่ามันปิดยังไง
มันปิด เดี๋ยวหนูปิดให้ได้ เดี๋ยวหนูปิดให้ บ๊ายบาย
โอเคขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายครับ ก็เตะพี่จีเลยนะครับ ตายละคนดู12,000สวัสดีค่ะ จูจะไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ jorin4eve เองนะคะสำหรับแฟนคลับพี่จีทุกท่านทุกคนที่เข้ามาในนี้นะคะ เมื่อกี้ให้พี่จีขึ้นมาโปรโมทอนงค่ะ แล้วก็หนูกำลังจะไปแล้วนะคะ ทุกคน ค่ะ โอ้เชิญคนอื่นขึ้นมาไลฟ์ทีไรล่ะใจมันก็จะนะช้าสวัสดีค่ะ หน้าสดด้วยลุงนี้เหลือหน้าไว้ก่อนดีกว่า ค่ะ โอเคลงเรื่อยๆแล้วค่ะ หนูจะไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณแฟนคลับพี่จีที่เข้ามาแป๊บหนึ่ง เยอะมากตกใจค่ะ สวัสดีค่ะ <coughs> ไปแล้วค่ะทุกคน ค่ะ ฝากอนง ของคุณโจรับบทโดยคุณจีนะคะ แล้วก็ฝากจืดรับบทโดยโจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย หนูเกินมา3 นาทีแล้ว บ๊ายบายค่ะ